To be talking to you, belladonna. Should've taken a break, not an Oxford comma. Take what I want when I want it, and I want you. Bad, bad news. One of us is gonna lose. I'm the powder, you're the
นัดถ่ายงานกันที่นครศรีธรรมราชนะครับ นัดกัน5คน เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอีก4คนคือใคร มับ มับ ไม่มีครับ อีก4คนมาไม่ทันนะครับ ทริปแรกกับการถ่ายงาน YouTube นะครับ ตกเครื่องครับ ทั้ง4คนเลย โค้ชนัตตี้นะครับ แล้วก็โค้ชเชษฐ์ โค้ชแอมมี่ โค้ชเบนซ์ ตกเครื่องนะครับ ตกเครื่องครับผม เครื่องออก 8:15 นี่ยังไม่ถึงสนามบินเลย ตามมาเจอกันที่นครศรีธรรมราชนะครับ ไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เราสองคนนะคะก็มาถึงแล้วนะคะ ที่วัดยางใหญ่ไม่ใช่ยานนะคะ
วัดยางใหญ่ตะพานบุญ
ยางใหญ่
ยางนะคะยางใหญ่
ตราพานบุญนะคะตอนแรกเข้าใจว่าเป็นยานใหญ่ยานใหญ่
ค่ะ ยานใหญ่
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกับโค้ชนัตตี้นะคะ แม่แฝดสายแซ่บจากเพจ WellnessIDOL นะคะ แล้วก็มีแขกรับเชิญของเราโค้ชแอมมี่
โค้ชอามี่ค่ะโค้ชอามี่อายุ 35 หน้าเด็กค่ะ
ใครถามอายุ
เราต้องบอกเราต้อง present ตัวเองนะคะ
ไม่เป็นไรวันนี้นะคะเราอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะคะแล้วก็จะบอกว่าจริงๆ
ค่ะ
flight เราตอนแรกเนี่ยเรามาถึงกี่โมง
เราต้องถึง 9:30 ค่ะ
เรานัดแอมมี่นะคะตั้งแต่ 6:45 มาถึง 7:15 ดีออกนะคะ
ใช
แล้วเราก็ตกเครื่องนะคะ
่
แล้วเราก็เพิ่งมาถึงตอน 10:30 ซื้อตั๋วใหม่ถึง
ซื้อตั๋วใหม่นะคะ
2 รอบเลย โอเค คือเราซื้อตั๋วใหม่ทั้งหมดเป็นเงิน 11,000 บาทนะคะ เนื่องจากว่าเราจะมาทำบุญนะคะ เราก็เลยต้องจ่ายเงิน 11,000 บาทให้กับสายการบินไปก่อนนะคะเป็นการทำบุญช่วยเหลือช่วยชาตินะคะ
ไปก่อน
โอเคปะเราไปดูกันดีกว่า เราเข้าวัดนะคะ เราจะแต่งตัวแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ใช่ใช่
สิ่งสำคัญก็คือ
แต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
แต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะ รู้จักกาลเทศะ
จากกาลเทศะ
ปิดให้หมด นมเนิมห้ามให้เห็น
ไว้
โอเค เรียบร้อยยัง
อืม
สวยยัง ไป เขาให้เราดึงผืนไหนก็ได้นะคะ เพราะว่าเราดึงมาแล้วเนี่ย มันจะทำให้ค้าขายดีเนาะ ขอได้งานได้เงินลูกค้าเยอะๆ200 คนเลยนะคะ เดือนนี้ สาธุ เอาสีเนี้ยดึงออกมา
เก็บไว้ในใจนะครับ
คล้ายว่ะ
เอาแล้ว
ไม่เคยซื้อแต่ไม่เคยถูกเลย
ถูที่เดียวเดี๋ยวพี่นัทถูที่เดียว
เนี่ยเห็นแล้ว
เห็นยังเห็นได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้ว เฮ้ยทำไมเห็นนะไม่เห็นเลข5เห็นเลข5เลขเดียวก็เห็นแค่เลข5แล้วให้กูเห็นเลขอะไรอีกอะ
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วได้แล้วได้แล้ว อ่า
5 กับ 7อ่ะเนี่ย5 กับ 7พอละ
มาละเรียบร้อยงวดนี้แน่นอน
โอ้ทำไมมันเห็นวะหมูตามันลายอ่ะ กูเห็นมันเป็นเลข5
<laughs>
100มันคืออะไรยาย กินนะเนี่ยมันคือไม้เหรอ
ต้มน้ำต้มน้ำ
กินไม้เนี่ยนะ
ไม่ใช่กินไม้กินน้ำต้ม
กินน้ำต้มอ๋อ
เป็นสมุนไพร
มันช่วยเรื่องอะไร
แก้เหนื่อยนะก็จะไปจับหลัง
เจ็บหลังอ๋อหนูปวดหลังพอดีเลยเนาะกินต้มกินแล้วมันก็หายปวดเลยเนาะ อ๋อโอเคจัดไปให้เงินยายแล้ว
100 100
โอเคเฮงๆนะยาย
โชคดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทานข้าวเสร็จแล้วครับแต่งหน้า
เสร็จแล้วค่ะอิ่มมากกินไปทั้งหมดสั่งอาหารมา13อย่าง
กี่คนครับกี่คน
เยอะมาก
14อย่างกิน5คน
5 คน
นัตตี้กินข้าวกี่จานมึง
5 จานนะตี้ตักเติมข้าวทั้งหมด5 จาน
อันนี้โหลดโซเดียมกันเต็มที่นะคะแต่เมื่อกี้เรากินไฟเบอร์บอลกันไปแล้วนะ
ใช
อ๋อเน้นโปร่ตีนเน้นโปรตีน
เน้นโปรตีนนี่อันไหนโปรตีนมีทั้งโปรตีนมีทั้งของมันของทอดโอ้ยมีครบทุกสายเลยอันนี้หวานก็มี
กุ้งปลา ของ
แล้วสรุปร้านนี้รสชาติเป็นไงบ้างครับ
เต็ม10ให้8แล้วกันเนาะเต็ม10ให้8เพราะมันยังมีความหวานอยู่บ้างแล้วหอยก็ตัวใหญ่เกินหอย
มันใหญ่เกินไปฮะ
ใหญ่เกินไปหอยบางทีมันต้องเล็กๆนะเขากรุบๆอะไรอย่างงี้ไม่ต้องไซส์ใหญ่มากนะคะ
ถ้าชอบขนาดกลาง
แต่ทุกอย่างนะ
มันไม่ได้กินข้างนอก
ๆแล้วเราโค้ชเช่ชอบหอยใหญ่ไหมครับ
everything else ก็อร่อย ก็ ชอบพอดีคำ
นี่คนละหอยละ
เดี๋ยวแล้วต่อไปเราจะไปไหนครับเนี่ย
ไปวัดเจดีย์ไข่ไปไหว้ไข่กันเมื่อกี้เล่าให้ฟัง
ไปวัดเจดีย์ค่ะ
ไป
ก่อนเมื่อกี้ไปวัดอะไรนะยางใหญ่ยางใหญ่
ยางใหญ่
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 วัดยางใหญ่นะคะแล้วก็ไปไหว้ตาพานบุญ
อ่า ตาไอ้ พาบุญ
ตาพาน
รู้ไหมว่าหลังจากไหว้เสร็จเกิดอะไรขึ้นแอมมี่ขึ้นรถมาลูกค้าอยู่อเมริกาโทรมาปิดไปประมาณเกือบแสนนะคะแล้วก็อีกคนนึงอยู่ออสเตรเลียเมื่อกี้ปิดไป
ใช่
30,000 กว่าโอ้แม่เจ้าคือ
สุดยอด
ฟังตั้งแต่ยัง
ปังตั้งแต่ยังไม่กลับยังไม่ไ
ปังตั้งแต่ยังไม่ได้ไปเลย
ไม่ได้กลับเลย
ป
เพิ่งมาถึง
เพิ่งมาถึงปังแล้วอ่ะ
แต่ แบบรู้สึกเลยอะรู้สึกได้เดี๋ยวจะปังมากกว่านี้อีกเดี๋ยวจะเอายอดมาอวดโอเคเรากินเสร็จกันแล้วนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเมื่อกี้หมดไป 3,000 กว่าบาทอาหารเยอะมาก14 อย่างถือว่าโอเคแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปวัดเจดีย์ไข่กันต่อ
มาก
โอเคค่ะวันนี้นะคะเราก็ถึงที่หมายแล้วนะคะ
ค่ะ
ที่หมายปลองนะคะเรามาถึงร้านไก่
ร้านไก่ก่อนนะ
ร้านไก่ก่อน
ไก่ทอด
ไม่ใช
ไม่ใช่ไก่ทอด่ไม่ใช่ไก่ทอดไทยใหญ่นะคะร้านไก่ที่จะซื้อไปถวาย
ใช่ค่ะ
คนขับรถบอกว่าต้องซื้อไปถวายก่อนเนื่องจากว่าถ้าเราขอแล้วเนี่ยเราได้เราจะมาถวายเพิ่ม
ใช่ให้แบบปังกว่านี้
ปังกว่านี้สวยกว่านี้ใช่ไหม
อืม ใช่
ไม่ใช่เขาพูดเรื่องงานอีดอก
<laughs> ให้สวยแล้วก็ให้ปังรุ่งเรือง
ให้รวยขึ้นรวยแล้วรวยอีกนะคะมาดูกันว่าเราจะเลือกไก่ตัวไหนกูว่าอยากได้ไก่เงินกับไก่ทองดีไหม
รวยๆค่ะ ไป ไป อ่ะนี่ไง
เอาตัวเงินหรือตัวทอง
เอาเงินตัวทองเลย
ฮะ
เดี๋ยวเราจะซื้อคนละตัวนะคะ ไก่เงินกับไก่ทอง
ของ ตัวเงินกับตัวทองนะคะ
ค่ะ
ไก่นะ
ไก่ค่ะ
ไก่
มา
โอเคสวัสดีค่ะถึงแล้วนะคะที่วัดเจดีย์ไข่
ใช่วัดไอ้ไข่นะคะ
เรามาถวายนะคะเราก็ซื้อไก่ซื้ออุปกรณ์มาเรียบร้อยนะคะแล้วเมื่อกี้ก็เจอกลุ่มคุณพี่กลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งเลยนะคะกินร้านอาหารเดียวกันกับเราแล้วพอเมื่อกี้เราลงจากรถมาอ้าว
ใช่ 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 ทักทายกันอีก
เจอกันอีกแล้วแล้วก็เป็นคนเมืองนนท์เหมือนกัน
ใช่แล้วสวยเหมือนกันเลย
นะคะเดี๋ยวเราแลก Facebook กันเรียบร้อยละไปตามกันมา
ใช่แล้วค่ะ ตามไปเลยค่ะ
โอเคค่ะตามพี่เขาไปเลยนะคะเราจะพาไปจุดประทัดกัน
จุดประทัดปังๆนะคะ
หมื่นนัดกับแสนเสียง
แสงเสียง
ไหนไหนขอดูเลข
จะลุ้น
รางวัลที่หนึ่งป่ะคะ
รางวัลที่หนึ่ง
ถ้าได้นี่กลับมาให้พี่เลยนะ
สาธุ
เลขอะไร
ไหนดูดิ
เลขอะไรดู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 
ว้าว
ไหนไหนไหนโชว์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 หน่อย
ว้าว โชว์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 
เอาถ่ายเลยถ่ายถ่าย
ว้า ว
สี่เลขสวยด้วย
ถ่ายก่อนโอเค
979 เลขสวย
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เลขเบิ้ลเลขเบิ้ลสวยลงทุนน้อย
เลเบิ้ล
ไหน
ลงทุน
979เงินทองเต็มบ้านนะคะ
เงินทองเต็มบ้าน
ใช่ใช่สาธุสาธุ
เก็บไว้ในนมก่อน
ลงทุนน้อยได้เยอะ
เก็บไว้ก่อน
ใส่ไว้ใส่ไว้นั่นแหละตัวที่เฮง
เดี๋ยวเราดูอันนี้
นั่นแหละเฮงนักหนาแหละ
รอดูนะคะว่าสิ่งที่เราขอเนี่ย จะเป็นไปตามที่เรา ขอไหมแต่ว่าสิ่งที่พวกเราขอนะคะ
สิ่งที่เราจะได้จะเป็นไปตามที่ขอไหม
เราเมาแล้วเมาแดด
สิ่งที่เราขอจะเป็นไปตามที่เราขอไหมโอ้ยอีดอก
จะเป็นไปได้
เขาบอกว่าสิ่งที่เราจะได้เนี่ยจะเป็นไปตามที่เราขอไหม
อ่ะ หนึ่งสองสาม
ไม่ต้องแล้วช่างมันเถอะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งที่เราขอจะเป็นไปตามที่เรา
ได้ไหม
อะไรวะ
สิ่งที่เรา
จะได
จะได้
้ จะตรงกับสิ่งที่เราขอไหม
กูพูดไม่ถูกแล้ว
ตามดูว่า
ติดตามดูนะคะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยว EP หน้า
กี่เดือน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 
1 เดือน
ใน 1เดือนสิก็คือพูดง่ายๆว่าวันที่31นี้นะคะเป็นวันฮาโลวีนนะคะหลังจากวันที่31เนี่ยเราจะมาถ่ายทำรายการกันอีกทีนึงว่าวันที่1เนี่ยเป็นผลลัพธ์เป็นยังไงเราปิดยอดวันที่เท่าไหร่ 31แล้ววันที่1นะคะเราจะมาประกาศเลยว่ามันปังตามที่เราขอไหม่ถ้าปังนะคะเราก็จะกลับมาอีกแล้วก็จะ
ใช่ 31ค่ะ ใช กลับมาอีกแน่นอน
มาหาพี่เขาอีกนะคะแล้วพี่เขาก็จะพาเรามาอีกรอบนึงแล้วคราวนี้เราก็จะขอให้เยอะขึ้น
ใช่ ใช่เราจะเอาของมาให้เยอะขึ้น
รอบนี้จุดกี่นัดครับ
จุดไป 10,000 นัดกับ
หมื่นนัด
100,000 เสียงนะคะ
100,000 เสียงนะคะ
ได้ตามที่ขอ
เราจะมาเบิ้ลไป3เท่าเลย
อันนี้ของโค้ชนัตตี้นะคะ
เอาด้วยกันสิ
ใช่ค่ะ
อะไรของมึง เอารอเขาจุดก่อน ก็ตื่นเช้ามาออกกำลังกายทำไลฟ์กินเชคเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็หิวมากตอนนี้นะ เรามาถึงที่ร้านขนมจีน
อืมหิวสุด
ขนมจีนก้อยที่ขนอมนะคะมาดูกันเลยว่ามีขนมจีนอะไรบ้างเขาบอกว่าให้เราเนี่ยราดเองเลยราด
ไม่ได้จับเป็นจับเนาะ
เดี๋ยวเขาจะใส่เป็นหม้อเป็นถ้วยมาให้เลยไงเนี่ยเป็นถ้วย
อ่า
ตักเป็นถ้วยเลยแล้วกันเนาะต้องกินไข่นะคะ เพราะว่าไข่เนี่ยเป็นโปรตีนชั้นเลิศ ไม่งั้นเราจะได้แต่ไขมันนะ โอเค อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่เราต้องทำในหนึ่งมื้อที่เราควรจะต้องมีก็คือนอกจากเส้นที่เป็นแป้งแล้วนะคะ
ใช่
น้ำยาที่เป็นความอร่อยแล้วเนี่ยเราจะต้องมีกากใยอาหารหรือไฟเบอร์นะคะ ก็จะเป็นพวก
ผัก
ผักพวกนี้ เราก็จะใส่ผักกันเข้าไปนะคะ ใส่ผักเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะต้องมีในเรื่องของโปรตีน ซึ่งโปรตีนเนี่ยจะทำให้เราอิ่มนานขึ้นนั่นเอง ซึ่งโปรตีนก็คือไข่นะคะ
ใช่จุกจุก
ไข่หนึ่งฟองเนี่ยโปรตีนประมาณ 4 กรัมนะคะ 1 มื้อทุกคนควรได้โปรตีนประมาณ 20 กรัม นั่นหมายความว่าคุณต้องกินไข่ทั้งหมด 4 ฟอง ถึงจะได้ปริมาณโปรตีน content ที่ครบ และไม่อ้วนนั่นเอง ซึ่งก็กินได้เต็มที่เลย โอเค ไข่ขาวนะคะที่เป็นโปรตีนนะคะ ไข่แดงเนี่ยจะเป็นคอเลสเตอรอลนะคะ ไข่ขาวกินได้เต็มที่ แต่ไข่แดงเนี่ยวันหนึ่งให้กินแค่1ฟองเท่านั้น โอเค เริ่มเลยนะคะ แอมมี่ก็ไปทำหน้าที่แกะไข่นะคะ
แกะไข่ไปก่อน
ดูสภาพแกะไข่ อันนี้ก็ดูสวยดีนะคะ อันนี้เริ่มดูไม่
อันนี้เปลือกมันติด
แล้วเราก็จะมีชา ชาตัวนี้นะคะ เราจะกินกับน้ำล้างไขมันนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ มื้อนี้ก็คือครบ
ใช่
อาหารครบนะคะ ไฟเบอร์ครบ โปรตีนครบ ล้างไขมันครบนะคะ เพื่อนก็ครบ
ค่ะ
นี่ โอเคค่ะ เราก็กินขนมจีนเส้นสดอิ่มแล้วนะคะ อันนี้คือหุ่นหลังกิน
ใช่ค่ะ
เราก็มา destination ถัดไปก็คือ Blue Terrace Cafe and Bar คือมีทั้งกาแฟแล้วก็แอลนะคะ
ใช่ อ
แอลกอฮอล์
ื
Come on
มมาเลยค่ะสวยงามนะคะ
สวยงามมีแอลกอฮอล์ด้วย
สวยนะคะอันนี้บรรยากาศร้าน
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นลานกว้างๆ คือจะเป็นวิว
อันนี้จะเป็นจุดชมวิวนะคะก็จะมีที่ให้ถ่ายรูปเยอะมาก
รู้สึกเหนื่อยมากเลยอะ
ๆต้องเติมความหวาน
คือกินเหนื่อยมากเลย
ตั้งแต่ออกมายังไม่หยุดเลย
โอเค ตั้งแต่ออกมาตั้งแต่ตื่นเนี่ยยังไม่ได้หยุดเลย
ตั้งแต่ ยังไม่หยุดนะคะ
โอเคค่ะ วันนี้ก็วันที่3เอ้ยไม่ใช่ วันนี้วันที่2 แต่ว่าบ่าย3โมงนะคะ
ใช่
เราอยู่ที่ร้าน Moon Coffee นะคะ ซึ่งเราก็ได้เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วดูสิ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราใส่ชุดเดิมไม่ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้าน Coffee อีกร้านหนึ่งที่วิวสวยมาก ไปดูวิวกันเลย ไป โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ Moon
Coffee
Coffee เห็น
มูนคอฟฟี่ค่ะ
and โรตี
and โรตีนะคะ
ใช่
ดูอาหารที่กินก่อน
<laughs>
กี่
โรตีนะคะ
ไม่เหลือให้ดู
ไม่เหลือแล้ว อันนั้นโรตี อันนี้
อืม
แซลมอน กินแต่แซลมอนนะผักกินไปนิดหน่อย
อืม
แล้วก็อันนี้อะไรนะ
โรตี
ไข่
โรตีไข่
ไข่
อันนี้อร่อยมาก อันนี้อร่อยสุด
ไม่ใช่โรตีไข่พิซซ่า
พิซซ่า
โรตีพิซซ่าหน้าไข่
อืม
มาครับ
อันนี้อร่อยสุดแล้วเราก็ชอบอันนี้อะไรนะ
yes
สมูทตี้ mango
อืม
อันนี้มันเย็นมันสดชื่นมากเลย
เออ
อากาศดีแล้วก็เนี่ยเห็นไหมมันมีโขดหินด้วย เห็นไหม ดูสิ วิวโอเคนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็
เป็นเวลา
บ่าย 3:40แล้ว
อ่า
เราก็จะจบตรงนี้นะคะ เราจะต้องไปสนามบินให้ถึงก่อน 5:30
<laughs> เพื่อไม่ให้ตกเครื่องขากลับนะคะ
เมื่อกี้เช็ค GPS ละเราจะถ้าเราออกจากนี้ตอนนี้เราจะถึงตอน 4:52 ก็
อืม
อืม
พอดีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะทริปนครศรีธรรมราชของเรานะคะ ก็มีทั้งไปวัดไปกินอาหารซะส่วนใหญ่เนาะ
ใช่
ใช่
แล้วก็เมื่อวานพอไปถึงโรงแรมเนี่ยมันก็สลบนะคะ ก็ไปถ่ายรูปตรงอะไรนะ
อืม ริมหาดอะ
บีชริม
อืม
เออบีช
หาดแล้วก็ดื่มกันตรงนั้นถึง5 ทุ่มจนฝนไล่นะค
ใช่ค่ะ
ใช่ฝนไม่ไล่เราก็จะไม่เลิกนะครับ
ะ ฝนไม่ไล่ไม่เลิกนะคะ
<laughs>
แล้วนี่มีไปต่อกันที่ห้องด้วยนะคะ
<laughs>
เราไม่ต่อนะคะ เราไปนอน
เก็บตกเก็บตก
เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่อยากจะมาก็แนะนำว่า
ใช่
เดินตามรอยนี้ได้สำหรับ
ใช่ค่ะ
อืม
ไม่แน่นเกินไป2 วันเนาะ
ใช่
สองวัน
ประมาณนี้แต่ถ้ามานานกว่านี้ก็มีที่เที่ยวเยอะกว่านี้นะคะ มีพวกวัดที่เรายังไม่ได้ไปก็คือตามวัดตามอะไรนะ
อืม ใช่ค่ะยังไม่ครบ
เมืองเก่า
ใช่
ใช่
อันนั้นยังไม่
ในเมืองก็ยังไม่ได้เข้านะคะ
ใช่ยังไม่ได้เข้าเลย
มีที่เที่ยวเยอะมีที่เที่ยวอีกเยอะเลยที่เรายังไม่ได้ไป
ไว้ครั้งหน้าลองมา
คือเราต้องได้มาอีกแน่นอน
อืม
เพราะสิ่งที่เราขอเนี่ยมันต้องได้สิ
ใช่
ใช่
แน่นอน
สิ่งที่เราขอได้ปุ๊บเราจะต้องมาแก้นะคะ
<laughs>
แล้วเราคราวนี้เราจะพักอีกโรงแรมหนึ่ง
อืม
อ่า
ใช่ไหมแบบไปตะเวนไปเลยแบบให้หลาย ๆ ที่แล้วคราวหน้าเราก็จะไม่ซ้ำรอยเนาะ
ใช่
ถูกต้อง
ใช่
เราไปรอยใหม่
เออเรา
<laughs>
เราหาเหมือนหาคนใหม่อะไรอย่างงี้โอเคนะคะสำหรับ
อาจจะไปในเมืองบ้างอ่า
EP นี้นะคะ ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยที่เข้ามาดูนะคะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ครับผม
YouTube Channel ของนัตตี้นะคะ ที่ WellnessIDOL นะคะ EP 2 EP ถัดไปก็คือเราจะไปรีวิวการตำส้มตำแล้วก็กินให้ดู
โอ
กิน้ส้มตำเราไม่บวมไม่อ้วน เรามีเทคนิคด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ